บริหาร คณะครู นักเรียนนักศึกษา และผู้บริหารธนาคารออมสิน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ของประเทศไทย ธนาคารโรงเรียนเป็นการจำลองกิจกรรมธนาคาร เข้ามาไว้ในสถานศึกษา การเสียสละ การรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารโดยความสมัครใจ
ความพอประมาณและการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ให้มีการเรียนรู้ให้เกิดการจากที่พระองค์ท่านพระราชทานมาแล้วก็เข้าใจว่าเฉพาะเกษตรกรหรือผู้ที่ทำงานนั้นก็มีช่วงเดือนเจ็ดแปดปี ก็ถือว่า ทุกวันนี้ก็บรรดาเศรษฐกิจพอเพียงทั่วโลกก็นำไปใช้ ด้วยเช่นเดียวกัน เปิดธนาคารโรงเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางณบัดนี้ครับ
ลำดับต่อไป ขออนุญาตนับถอยหลังพร้อมกันนะคะนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ธนาคารโรงเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางค่ะ ท่านชัชวาลใจเย็น
พนักงานอยู่ข้างใน ตอนนี้เคาน์เตอร์ได้ แล้วอุปกรณ์
ทางด้านนี้จะเป็น
แล้วมีพัดบุ๊กแบบแบบธนาคารด้วยเหรอเออ
มีฮะมีเหมือนกันหมดเลยครับ
เออเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการเงินที่ไว้เก็บ
เออ
ทำสมุดบัญชีต่างๆด้วยค่ะ
จะมีสมุดบัญชีให้ด้วยครับครับ
เออเป็นเป็น ตั้งแต่เมื่อไหร่ การสอนมีการอะไรกัน แล้วต้องการทีมงานประชา ท่านนี้เวลาประมาณสัก ใช้เวลา เพิ่มจบเพิ่มคือแบบพอเสร็จคือแบบ
ในโอกาสนี้ขอเชิญท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึก